หมดยุคการใช้ at gmail สำหรับธุรกิจ ถ้าคุณอยากให้แบรนด์ของคุณดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ต้องมีอีเมลโดเมนบริษัท จัดการข้อมูลง่าย ตรวจสอบได้ และป้องกันการแอบอ้างจากบุคคลภายนอกได้ด้วยค่ะ อยากมีอีเมลบริษัท สมัคร Google Workspace กับ Demeter ICT ง่ายๆ ใน สาม ขั้นตอนนี้ อันดับแรก หากคุณยังไม่มีการจดโดเมนบริษัท คุณสามารถให้ Demeter ICT ช่วยจดโดเมนได้ เพียงแค่เตรียมชื่อโดเมน นามสกุลโดเมน และจำนวนปีที่ต้องการใช้งาน หรือหากคุณมีโดเมนแล้ว สามารถข้ามขั้นตอนนี้ และสมัครอีเมลกับเราได้เลยค่ะ ถัดมาแจ้งจำนวน User ที่ต้องการใช้งานอีเมล ไม่มีขั้นต่ำ เริ่มต้นใช้งานได้ตั้งแต่ หนึ่ง User พร้อมระบุวันที่ต้องการใช้งาน จากนั้นแจ้งชื่อนามสกุล ชื่อบริษัท อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ของคุณสำหรับการออกใบเสนอราคา และจัดทำเอกสารอื่น ๆ ค่ะ Demeter ICT เรามีบริการเสริมแบบครบวงจร เช่น บริการ Migration โอนย้ายข้อมูลจากแพลตฟอร์มเดิมมายัง Google Workspace Google Workspace Transformation คอร์สอบรมการใช้งาน Google Workspace และ Gemini สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ไอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไปที่ Google Workspace คลิกภาพรวมบริการเสริมได้เลยค่ะ เมื่อคุณเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คุณไปที่เว็บไซต์ของเรา กรอกฟอร์มขอใบเสนอราคา หรือติดต่อผู้เชี่ยวชาญได้ที่ช่องทางนี้ จากนั้นรอการติดต่อกลับจาก Demeter ICT เพื่อตรวจสอบข้อมูล ยืนยันคำสั่งซื้อ และชำระค่าบริการค่ะ เมื่อชำระเรียบร้อยแล้ว ฝ่าย support ของเราจะดำเนินการติดตั้งระบบ ตามวันที่คุณได้ระบุไว้ในสัญญาซื้อขาย หรือหากคุณมีผู้จัดการระบบ ดี เอ็น เอส แล้ว คุณจะได้รับคู่มือ และข้อมูลสำหรับการติดตั้ง เพียงแค่นี้คุณก็สามารถใช้อีเมลธุรกิจได้แล้วค่ะ Google Workspace ระบบอีเมลและชุดแอปพลิเคชันเพื่อการทำงานสำหรับธุรกิจ ครอบคลุมทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นด้าน Communication Collaboration Access และ Control สมัครใช้บริการกับ Demeter ICT มีทีมผู้เชี่ยวชาญช่วยดำเนินการให้ทุกขั้นตอน และยังมีทีม ไอ ที ช่วย support ตลอดการใช้บริการค่ะ ยกระดับธุรกิจของคุณด้วย Business Transformation เริ่มต้นง่ายๆได้แล้ววันนี้กับ Demeter ICT Google Cloud Premier Partner ในประเทศไทยและเอเชียแปซิฟิกอย่างเป็นทางการ